6 นิสัย ยิ่งทำยิ่งอ้วน ที่คนไทยเราต้องระวังครับ สวัสดีครับหมอโอ๊คสุภฤกษ์ DoctorSixpack ผมเจอคนไข้หลายท่านนะครับ ที่มาหาผมแล้วอยากลดน้ำหนักเนี่ยถามผมว่ามีนิสัยอะไรที่ต้องพึงระวังบ้างหมอที่ทำให้ฉันอ้วนไม่หายสักทีนะครับ วันนี้ผมจากการซักประวัติคนไข้หลายท่านมานะครับ ผมเจอ 6 อย่างด้วยกันนะครับ 6 นิสัยที่คนไทยเราชอบทำนะครับ ที่ทำให้ยังไงเนี่ยพุงก็ไม่ลงสักทีหมอก็ต้องบอกก่อนนะครับ จริงๆแล้วลดพุงและสร้าง six pack เนี่ยครับมันเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับ แต่เราอาจจะยังไม่มีความรู้ หรืออาจจะยังมีนิสัยบางอย่างอยู่นะครับ ดังนั้นนิสัยข้อแรกเลยนะครับ ที่ทำให้พุงคุณไม่ลงสักทีนะครับ นั่นก็คือ คุณกินทุกๆมื้อจนอิ่มมากนะครับ มีใครเป็นแบบนี้ไหมครับ คุณกินทุกมื้อ จนคุณต้องรู้สึกแบบท้องโต ท้องป่อง รู้สึกอีกทีนึงก็แบบอึดอัดแล้วไม่ไหวแล้วนะถ้าคุณเป็นแบบนี้นะครับ ให้คุณพยายามปรับนะครับ จับตัวเองได้ว่า เอ้ย พอเราอิ่ม 80% เนี่ยให้เราวางช้อนลงนะครับ และให้คุณนะครับเคี้ยวอย่างน้อย 20-30 ครั้งของทุกๆคำก่อนที่คุณจะกลืนครับ เพราะว่าการที่คุณเคี้ยวแบบนี้เป็นการที่จะไปกระตุ้นสมองของคุณนะครับ ให้สมองของคุณเนี่ย ส่งสัญญาณบอกคุณว่าคุณอิ่มนะครับ ให้เวลาสมองคุณได้รับสัญญาณอิ่มนิดนึงนะครับ ดังนั้น เคี้ยว 20-30 ครั้งและกินให้อิ่มเพียง 80% นะครับ นิสัยที่2นะครับคือคุณชอบกินข้าวขาวมากๆเลยในทุกๆมื้อ มีใครเป็นแบบนี้ไหมครับ ซึ่งอันนี้หมอโอ๊คตอนสมัยผมเด็กๆนะผมก็เป็นก็คือทุกๆมื้อเนี่ยคุณกินข้าวขาวเลย1ทัพพีพูนๆบางคนเนี่ย2ทัพพีนะครับ บางคน3ทัพพีโอ้โหข้าวแบบ เยอะมากนะครับ เพราะว่า เราอาจจะถูกสอนมานะครับว่า ต้องกินข้าวนะถึงจะอิ่มนะครับ ไม่กินข้าวเดี๋ยวไม่โต ไม่กินข้าวเดี๋ยวไม่มีแรงหมออยากจะบอกว่าประโยคเหล่านี้นะครับ ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่จริงเลยนะครับ คุณเอาพลังงานจากที่อื่นก็ได้นะครับ คุณได้รับสารอาหารจากอย่างอื่น เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่ข้าวขาวเนี่ยไม่มีข้าวขาวเนี่ยตัวทำให้คุณอ้วนเลยนะ คือถ้าคุณอ้วนอยู่แล้วนะครับ คุณยิ่งกินข้าวขาวคุณยิ่งอ้วน แต่หมอโอ๊คไม่ได้บอกว่าข้าวขาวกินแล้วอ้วนนะครับ ไม่ใช่นะ แต่ถ้าคุณอ้วนอยู่เนี่ยนี่คือปัญหานะครับ ถ้าคุณหุ่นดีเหมือนหมอโอ๊คนะครับ คุณมีซิกแพคเหมือนหมอโอ๊คคุณกินข้าวขาวเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ ดังนั้นหมอโอ๊คแนะนำอย่างนี้ครับ ให้คุณทุกๆมื้อนะครับ ลดปริมาณข้าวขาวลงเหลือไม่เกินครึ่งทัพพีหรือเพียงไม่เกินเศษ1/4ของจานนะครับ หรือจะให้ดีคุณเปลี่ยนข้าวขาวนะครับ ไปกินข้าวกล้อง 100% นะครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือคุณจะกินฟักทองต้มนะครับ คุณจะกินมันม่วงนะครับ หรือคุณจะกินอะโวคาโดก็ได้สูตรหมอโอ๊คนะครับ กินอาหารแทนข้าวขาวนะครับอะโวคาโด มันม่วง ฟักทองต้ม หรือจะเป็นผักใบเขียวก็ได้นะครับ ทุกๆมื้อแล้วพุงคุณจะยุบลงแบบง่ายๆนะครับ ข้อที่3นะครับนิสัยอย่างที่3ที่ทำให้พุงคุณไม่ลงสักทีนั่นก็คือคุณชอบดื่มน้ำหวานตลอดเวลานะครับมีใครเป็นแบบนี้ไหมครับคุณเดี๋ยวคุณก็ต้องไปหากาแฟ 3 in 1 มาดื่มเดี๋ยวคุณก็ต้องดื่มเฮลบูบอยเดี๋ยวคุณก็ต้องดื่มชานมไข่มุกเดี๋ยวคุณก็ต้องดื่มโอวัลตินเดี๋ยวคุณก็ต้องดื่มนมถั่วเหลืองหวานนะครับเดี๋ยวคุณก็ต้องดื่มนู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับระหว่างมื้อเพราะว่าคุณอาจจะเขาเรียกว่ามีพลังงานที่ drop ลงหลังจากคุณกินมื้ออาหารที่เต็มไปด้วยข้าวขาวหรือว่าแป้งหรือว่าเส้นหรือว่าน้ำตาลดังนั้นครับหมอโอ๊คอยากให้คุณเปลี่ยนนิสัยการดื่มน้ำหวานระหว่างมื้อเป็นการดื่มน้ำเปล่าเลยน้ำเปล่าเพียวๆเนี่ยแหละครับช่วยลดพุงคุณได้ดีมากหรือคุณจะใช้สูตรหมอโอ๊คก็ได้นะครับคือดื่มกาแฟดำอเมริกาโน่ที่ไม่หวานไม่ครีมไม่นมไม่น้ำตาลเทียมหรือคุณจะดื่มชามัทฉะก็ได้นะครับที่ไม่หวานไม่นมไม่ครีมไม่น้ำตาลเทียมหากคุณดื่มน้ำเหล่านี้แทนน้ำหวานนะครับคุณสังเกตนะว่าพุงคุณจะค่อยๆยุบลงความหิวคุณจะค่อยๆต่ำลงหุ่นคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะครับนิสัยข้อที่4ที่คุณต้องระวังอย่างยิ่งเลยนะครับที่ทำให้พุงคุณไม่ลงนั่นก็คือคุณไม่มีการเคลื่อนที่แบบธรรมชาติเลยนะครับไปไหนมาไหนคุณก็นั่งรถมอไซค์ไปไหนมาไหนคุณก็ขึ้นแต่ลิฟต์นะครับคุณไม่มีการขึ้นเดินขึ้นบันลงบันไดเลยคุณไม่มีการเดินไปไหนมาไหนเลยนะครับไม่ต้องพูดถึงออกกำลังกายนะแค่ว่าเดินไปเดินมาคุณก็ไม่เดินแล้วนะครับดังนั้นนะครับผมอยากให้คุณลองเดินไปบ้างนะครับแทนที่คุณจะนั่งวินนะครับคุณก็เดินถือร่มนะครับเดินถือร่มไปที่ทำงานหรือว่าคุณจะปั่นจักรยานนะครับหรือคุณจะเข้าฟิตเนสแบบเดินหรือว่าคุณจะกระโดดตบให้คุณมีการเคลื่อนที่แบบธรรมชาตินะครับแค่วันละ10ไม่เกิน20นาทีนะครับแค่นี้พุงคุณก็จะค่อยๆลดลงแล้วนะครับและนิสัยข้อที่5นะครับนั่นก็คือคุณชอบกินจุกกินจิกนะครับโดยเฉพาะ กินจุกกินจิกจากอาหารแปรรูปนะครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นขนมกรุบกรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเค้กต่างๆนะครับเป็นแครกเกอร์นะครับเป็น ขนมแปรรูปทุกสิ่งอย่างเลยระหว่างมื้อนะครับหรือว่าจะเป็นก่อนนอนยิ่งแย่เลยนะครับดังนั้นหมออยากให้คุณเปลี่ยนขนมจุกจิกเหล่านี้นะครับมาเป็นอาหารธรรมชาตินะครับถ้าจะให้ดีๆเลยก็คือถั่วเมล็ดแข็งที่ไม่แปรรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นอัลมอนด์พีคานนะครับแมคคาเดเมียพิสตาชิโอ หรือว่าวอลนัทนะครับหรือคุณจะกินโยเกิร์ตแบบหวานน้อยเลยจะยิ่งดีมากๆเลยนะครับหรือคุณจะกินไข่ต้มแทนขนมก็ได้นะครับสุดยอดอาหารดีเลยนะที่จะช่วยคุณลดพุงนะครับและนิสัยข้อที่7นะครับคือคุณจะชอบกินก่อนนอนนะครับให้คุณลองสังเกตดูนะหากเรายังชอบกินก่อนนอนอยู่นะครับโอกาสที่พุงคุณจะยุบลงเนี่ยมีน้อยนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยคุณไม่ได้มีการไปใช้พลังงานอะไรแล้วฮอร์โมนอินซูลินของคุณก็ทำงานน้อยลงมีประสิทธิภาพน้อยลงการเก็บน้ำตาลในเลือดก็มีประสิทธิภาพแย่ลงการตุนไขมันก็มีประสิทธิภาพที่มากขึ้น นอกเหนือจากนั้นนะครับหากคุณชอบกินตอนก่อนนอนเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพในการนอนของคุณเนี่ยแย่มากๆนะครับทำให้คุณเข้าระดับการนอนระดับลึกที่เรียกว่า stage 3 stage 4 หรือ REM sleep เนี่ยได้อย่างน้อยและมีประสิทธิภาพแย่มากๆครับหากคุณนอนได้ไม่ดีแน่นอนครับว่าพุงของคุณเนี่ยไม่ลงแน่ๆเลยครับ หากคุณดูจนจบนะครับให้คุณไป checklist ตัวเองว่าคุณทำ7นิสัยนี้อะไรอยู่บ้างแล้วให้คุณค่อยๆปรับเปลี่ยนนะครับวันละ1อย่างวันนี้ไม่ต้องกลับไปทำหมด7อย่างนะครับให้คุณเริ่มเพียงอย่างเดียวทำแบบง่ายๆเพราะว่าการลดพุงการสร้าง six pack เนี่ยมันง่ายนะครับเพียงแต่ถ้าคุณรู้และลงมือทำหากคุณมีคำถามอะไรนะครับก็อย่าลืมฝากลงมาใน comment section ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคำถามและจะมาตอบคุณเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้หากคุณชอบสาระความรู้ลดพุงสร้าง six pack และชะลอวัยสามารถเจอกับผมนะครับหมอโอ๊คได้ในช่อง Facebook IG TikTok และ Instagram ที่มีชื่อว่าหมอโอ๊ค Doctor Sixpack ผมอยากให้คนไทยนะครับแข็งแรงไม่เป็นโรคไร้พุงอยู่เกิน100ผมหมอโอ๊คสวัสดีครับ